คือปกติเวลาดูพระอาทิตย์ขึ้นน่ะ เขาจะ recommend ว่าให้มาที่บ่อน้ำฝั่งซ้าย ซึ่งคือฝั่งนี้ ที่กำลังซ่อมแซมอยู่ <laughs> คุณพระ คนก็เลยเทมาที่ บ่อน้ำฝั่งขวา
และนี่คือผู้ร่วมชะตากรรมการตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเข้าเมฆของเรา ไม่มีแม้แต่แสงแรกเลยคุณ ท้องฟ้านิ่งมาก ภาพสลักนูนต่ำยาวสุดลูกหูลูกตานี่คือว้าวมากเลย สถาปัตยกรรมยิ่งใหญ่อลังการสมคำร่ำลือจริงๆ แล้วคำว่า See Angkor and die อ่ะ มันไม่เกินจริงเลยแม้แต่นิดเดียวเว้ย แกะสลักแทบทุกสิ่งเลยอะ สุดยอด ทริปนี้เราเดินทางด้วยรถตุกๆ หน้าท้าลมกันเลย ไม่รู้จะเล่าอะไรอ่ะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันเนอะ เอาเป็นว่าเราไปมาหลายปราสาทเลย แต่ละปราสาทก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป สวยๆทั้งนั้น ส่วนนี่คือเมืองเสียมเรียบ เราเดินเล่นแถวแถว pub street มันเป็นเหมือนย่านนักท่องเที่ยวอะ อารมณ์คล้ายๆข้าวสารบ้านเรา มีร้านอาหาร มีโรงแรม โฮสเทลอะไรเงี้ย
ตอนนี้อยู่ที่ pub street ค่ะ Angkor Wat อยู่ไหนวะตอนนั้น ร้านที่มันจะดังๆหน่อย เข้าถูกซอยไหมวะ เบียร์50ตังค์ไม่มีแล้วแหละทำลายเธอ
โควิดทำลาย
ตามหา
หาตั้งนาน เข้าสู่วันที่2ของการท้าลมหนาว อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ
หัวฟู
เพื่อนเรา ทำ
ก็คือถ้าไม่มัดผมก็คือไม่ได้
เออ
ก็คือ ผมตีหน้าแน่นอนปราสาทอะไรนะคะ
เอาฝรั่งพูดนะ บันเตสเล
ละเอียดแบบ ละเอียดสุด โอ้มีพรีเวดดิ้งด้วยพรีเวดดิ้ง
Cuando él crea,
เขาเอาอะไรแกะเอาอะไรมันคมขนาด
siempre sale varios brazos.
สมัย
Porque él
โบราณ
ว้าว
normalmente tiene solo dos brazos, pero cuando
ค่ะ
ไปค่ะ
Beautiful Lake เออสวยเนาะ
ที่นี่คือ ตาสม Temple คือมันแบบดูอลังการขึ้นเพราะมีต้นไม้ใหญ่อะ
ไหนเล็บ
นั่นไง
นี่ไงมีเล็บเท้าด้วย
ปกติมันจะมีแค่ เป็น เป็นไอ้มันยังอยู่ไง มีเล็บเท้าด้วย
แต่หัวไม่มีนะ
แต่หัวหายแล้ว
เล็บเท้าอะมีนะแต่หัวไม่มี
สัตว์
นี่คือปราสาทพระขัน เรียกว่าเป็นปราสาทเดียวก็ว่าได้ที่เรามีไกด์ คนนี้คือพี่ตำรวจที่คงจะประจำอยู่ที่นี่ละมั้ง เขาเดินเข้ามาคุยด้วยแล้ว
This tree also already cut down.
ก็ พา เดินดูรอบๆปราสาท
Same time.
แล้วก็อธิบายให้ฟัง ว่าจุดไหนคืออะไรอะไรเงี้ย อันนี้เขากำลังพาไปดูอัปสราแดนซิ่ง
หลักอัปสราเต้น
ซึ่งมีอยู่แบบ รูปสลักอยู่ข้างบน แล้วเขาก็อธิบายว่าปราสาทเนี้ย ทางเข้ามันมีหลายทาง แล้วก็มีสำหรับคนธรรมดาต้องก้ม สำหรับพระมหากษัตริย์ไม่ต้องก้มอะไรเงี้ย อันเนี้ยเป็นห้องที่แบบพอทุบอกแล้วมันจะเป็นเสียงสะท้อน
ไม่มันเสียงกลอง
ห้องแอคโคอะไรสักอย่าง แต่กล้องมันอัดมาไม่ได้เว้ย แต่ตอนนั้นน่ะมันแอคโคจริงๆนะ
อันนี้ส่องกระจกเปิดจำ
อันเก่าและอันใหม่
ถามเขาทีหลัง This the original one อันเก่า
แล้วถ่ายเขา เลย
original เลย
ถ่ายรูปมา จับกระจกถ่ายรูปมา
ใช่แล้วเนี่ย
มีรูปเดียวที่จากกระจก นะคะเดี๋ยวไปแคปวิดีโอให้ค่ะ
เดี๋ยวจะไปแคปให้
สุดท้ายพี่เขาก็เดินออกมาส่งเราข้างนอกแล้วก็ขอทิป ซึ่ง ส่วนตัวเราว่ามันก็แฟร์ดี ในแง่ของการแลกเปลี่ยน วันที่เราไปตรงกับวันเสาร์ แล้วก็มีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งเยอะมากตลอดทางเลย ขอจบคลิปนี้ไปด้วยการ แบกเป้ แล้วก็ให้ดู รถ ขากลับของเรา ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้จะมานับจำนวนคนในรถให้ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ผู้ใหญ่ 11 มีเด็กอีก 2 ทารกอีก 2 รวมแล้วในรถคันนี้ มี 15 คน รถแวน 7 ที่นั่งนะ แล้วที่พีคคือ มีคนนั่งกับคนขับอะนั่งข้างคนขับอะเนี่ย คนเนี้ยคือ พี่เสื้อดำคือคนขับ
ตรง
พี่เขาก็มาเล่าตอนถึงด่านว่า เขาต้องอัดคนมาให้ได้เยอะที่สุดในขามา ออกมาจากเสียมเรียบมาด่าน ก็คือมันมีลูกค้าเยอะ
ไปน้ำ
ส่วนขากลับ
ไปน้ำอยู่
จากด่านไปเสียมเรียบเนี่ย มันไม่ค่อยมีลูกค้า เขาก็เลย จะต้อง อัดคนในขามาเพื่อที่จะมาถัวเฉลี่ยกัน เพราะว่าน้ำมันมันแพง นี่ก็คือเหตุผลของเขา
คนนั้นเป็น